ได้โปรดเถอะ ใครก็ได้ช่วยฉันออกจาก บ้านหลังนี้ที ฉันอยู่ในบ้านหลังนี้มา4 วัน ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย และ ฉัน ถ้าเกิน4 วันนี้ฉัน จะถูกฆ่า ใครก็ได้ ช่วยฉันที ใครก็ได้ช่วยฉันทีเถอะ ขอร้องล่ะ ถ้าเพื่อนฉันดูวิดีโอนี้อยู่ ขอร้องให้มาช่วยฉันจากบ้านร้างหลัง ซอยโรงเรียนที ฉันไม่ทันรู้ว่ามันจะเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้น แต่ว่า ถ้านายไม่อยากมาช่วยก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันก็ไม่อยากให้ทำ ฉันไม่อยากให้ใครเดือดร้อนหรอก ฉันตายในบ้านหลังนี้ก็ได้ นี่แหละครับคือสิ่งเดียวที่เขาทิ้งไว้ แต่ มันไม่มีอย่างอื่นแล้วหรอคะ เราไปเช็คดูในบ้านแล้ว เราไม่พบอะไรเลยครับ ฮะ ฉันยังทำยังไงดี ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยว ตอนเย็นวันนี้เราจะไปช่วยเขาออกมา จริงเหรอ แต่ว่าถ้าเราตายในบ้านหลังนั้นล่ะ ก็ เราก็ได้พยายามช่วยเพื่อนนะ จริงด้วย คุณตำรวจคะพอจะมีประวัติอะไรเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นไหมคะ มีสิครับ ผมขอไปเอาแฟ้มประวัติก่อนนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ ผมไม่เจอแบบ แฟ้มประวัติเลยนะครับ บ้านนั้นคงจะเป็นบ้านที่ไร้ชื่อของ ตระกูลหนึ่งนะครับ ผมจำได้ไงครับ แต่ว่าผมจำได้ว่ามีคนฆ่าตัวตายในบ้านหลังนั้น แล้วเขาก็ได้พูดคำหนึ่งก่อนตายว่าทุกคนที่เข้ามาบ้านหลังนี้ จะ ต้องตายนะครับ ฮะ มัน หมายความว่ายังไงคะ เหมือนผมคิดว่าเขาพยายามจะ ฆ่าเรา หมายถึงพวกที่พยายามจะเข้าบ้านของเขานะครับ ฮะ ทำไงดี ไม่เป็นไรหรอก เราแค่ต้องไปช่วยเพื่อนเราออกมา เจ้า ผีร้ายนั้นคงไม่ อยากทำร้ายเราหรอก โอเค โอเคครับ พอจะมีอะไรที่เหลืออยากบอกเราไหมครับ ก็ ระวังตัวด้วยนะครับ ผมได้ข่าวว่าทุกคนที่เข้าไปบ้านหลังนั้นน่ะ เขาไม่เคยออกมาได้อีกเลยนะครับ ฮะ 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 นั่นเรื่องจริงครับ ผมไป นั่นเป็นเรื่องจริงเพราะว่า ผมถามผู้ใหญ่บ้านดูแล้ว ผมก็ได้เห็นกับตาด้วย แต่ว่าใน คลิปวิดีโอของคนอื่นนะครับ เขาอัด คลิปวิดีโอใส่โทรศัพท์ของตัวเองเหมือนเพื่อนคุณนะครับ แต่ว่า ในคลิปนั้นเขาโดนฆ่าก่อนที่จะอัดคลิปเสร็จ มันก็เลย ไม่มีใครไปช่วยเขานะครับ ฮะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ยังไง เราไม่เป็นไรหรอกครับ ยังไงเราก็จะไปช่วยเขาอยู่ดี งั้นก็ตามใจพวกคุณละกัน ผมไม่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เพราะว่าคุณเป็นคนตัดสินใจเอง โอเคครับ ไปกันเถอะ โอเค นี่สินะ บ้านหลังนี้ คงจะใช่ เข้าไปกันดีกว่า โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปฉัน อยากบอกพวกนายว่า บอนนี่กับพิงคุฉันดีใจที่ได้เป็นเพื่อนพวกเธอนะ ที่ฉันเคยมีเพื่อนมาเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยแหละ <laughs> ขอบคุณ ฉันก็อยากจะบอกแบบนั้นเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าเราต้องรอดออกมาให้ได้ ใช่ ใช่ ทำไมข้างในไม่มีฝุ่นเลยล่ะ มันดูเก่ามากเลยนะด้านนอกเนี่ย ไม่รู้สิ เฮ้ย แต่ว่าเราไปกันดีกว่า ใช่ พิงคุ เราไปกันดีกว่า กรีน นายไปด้วยสิ โอเค ไม่นะ ไม่นะอะไรเพื่อน ฮะอะไรเนี่ย ฮะ ฮะ มันเกิดอะไรขึ้น มัน ฮะ เอ๊ะเดี๋ยวเพื่อนๆเย็นไว้ก่อนสิ นี่อาจจะเป็นแค่ตุ๊กตา ฉันไม่ค่อยแน่ใจว่ามันเป็นตุ๊กตาแล้วล่ะ มันผิวหนังเหมือนคนเลยอะ นี่พวกเธอบ้าหรือเป็นอะไรกันแน่เนี่ย นี่มันคนตาย เอ๊ะ นั่นไหน อ ก อ ปล่อยไป ออกไป ใช่ ออกไป เขียนด้วยเลือด เขียนด้วยเลือดนี่เหรอ ใช่ ที่ห้องนี้มันน่ากลัวจริงๆนะเพื่อน แต่ว่าเราจะไม่หยุดตามหาเพื่อนของเราหรอก ใช่ เราจะไปต่อ โอเค เดี๋ยวไปอีกห้อง น่ากลัวจริงๆ นี่มาเร็วขึ้นมาได้ รอด้วยสิ โอ้ย โอ้ยมืด โอ้ยบันไดเยอะจริงๆ จริงด้วยบันไดเยอะ ฮะ โอ้ยเธอไปหน่อยสิชั่วโมงไม่เยอะ โอ้ยเจ็บนะ ขอโทษ โอ้ย เอ้า อีฉันเผลอเหยียบเลือด เฮ้ย อย่าไปเหยียบอีกละกัน ปิดประตูก่อนเผื่อมีอะไรจะเข้ามา ผีมันไม่ต้องเข้าประตูมันก็เข้าห้องได้ โอ๊ะหีบอะไรน่ะ เราเปิดดูกันเถอะ ฮะตุ๊กตาเหรอ ฮะ ตุ๊กตา แปลก ไม่มีฝุ่นเกาะเลยสักนิด ทั้งที่ก่อน กล่องฝุ่นเกาะเต็มเลย ดูมันกันดีกว่า เอา เหมือนจริงมาก มันเหมือนเด็กจริงเลยนะ เหรอ ไม่รู้สิ นายคิดว่าไงล่ะ ไม่รู้สิ เอา ฉันไม่ค่อยแน่ใจว่ามันเป็นตุ๊กตาแล้วล่ะ ฉัน คิดว่ามัน อาจจะเป็น เด็กตัวจริงก็ได้ ฮะ เด็กจริงเหรอ งั้น นี่ก็เป็นหีบศพเลยสิ ฉันลืมไป รีบเอาเก็บเลย อ่ะ ฉันเก็บมันไปแล้ว ออกจากห้องนี้ดีกว่า มัน ทำไมมันเปิดไม่ได้อะ ฮะ มันทำไมมันเปิดไม่ได้ ฮะ มันเปิดไม่ได้อะมันล็อกอะ มัน มีใครได้ล็อกประตูหรือเปล่าตอนเข้ามา ไม่ ฉันไม่ได้ล็อก ฉันก็ไม่ได้ล็อก อีกอย่างฉันเข้าก่อนคนแรกเลย งั้นเหรอ งั้นใครล็อกอ่ะ มันเปิดไม่ได้อะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย อะไร อะไรเนี่ย ต้องรีบออกจากห้องนี้ เดี๋ยวหยุดร้องก่อน รู้สึกเหมือนฉันยืนอยู่ข้างใครเลย เหรอ มันมืดมากเธอรู้สึกได้ยังไงแบบ ฉันก็ไม่รู้ แต่ว่าฉันรู้สึกเหมือนฉัน แตะโดนอะไรอยู่ เสร็จแล้ว ทำไงดี เพนเซ่ มัน โอ้ย ฉันทำไงดีเนี่ย ฉันพยายามบีบคอเขาอยู่ออกไป บีบคอไปไม่เป็นไรหรอก ฮะ มัน เขาไม่ตาย ฮะ บอกแล้วฉันไม่เป็นไร มาเล่นเกมกับ ฉันกันเถอะ ฉันนับ1ถึง2แต่ว่าฉันจะนับช้าๆ <laughs> และ ตอนนั้นให้เธอวิ่งหนีนะ <laughs> รับแล้วนะ1 2เฮ้ย2แล้วเหรอเนี่ย ฉันล้อเล่นฉันนับถึง10ก็ได้1 2 3 4อ้าวมัวรออะไรอยู่แล้วมาเร็ว 5 6 7 8 9 10